ดูความแรงของฝนนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ย โอ้โหอย่าจ้าระวังเลยครับเนี่ยดู
ไม่ใครเห็นไหม
สุดยอดเลยครับลมแรงมากๆเลย โอ้ สุดยอดครับสุดยอด
ร้องเพลงนะแล้วร้องเพลง เอลงมา เป็นแห้งอะไรเงี้ย อะไร
โอ้สุดยอดของลมนะครับเนี่ยเนี่ยโอ้
ลงเข้ามาห้องเข้ามา
ว้าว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  ว้าว
ไม่น่าจะทายก็ได้แล้ว
มันไม่ได้บรรยากาศครับเนี่ยโอ้โห
เออยังมีอยู่กับคนนะ
ลมสุดยอดครับลมสุดยอด โอ้ย ปุ๊บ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  สุดยอดของลมนะครับดูพายุนี่โอ้ดูฝนมันมาครับเนี่ย หมดปุ๊บเลยครับเนี่ยอือหือ ดูสิดูเจ้าฝนมันทำสิ โอ้โห โอ้ยมันนะ กลัวกลัวกลัวแล้วครับ